สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาเอามาเพื่อนมาทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าที่ซ่องสาวหลงบ้านนากับบรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องกำลังมืดและตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้ว สาวหลงอันสิพาพ่อแม่พี่น้องมา เนียนมะเขือ เนียนมะเขือใส่หัวหอยเนาะตอนนี้สาวหลงกำลังอันปิ้งเอามะเขือกะซื้อมาแต่ตลาด ซื้อมาแต่อันน่ะสลงไปดองมื้อนี้ก็เลย เพิ่นพาบัดตอนมาเพิ่นพาแวะตลาดก็เลยแวะเนาะก็เลยเอาซื้อมา เพราะว่าบ้านเฮามันบ่มียามนี่ส่วนหลายมีแต่ ยามอัน ยามฝนตกเดือนห้าเดือนหกมะเขือบ้านสลง สลงก็ได้ปิ้งเอาเพราะว่าบ่ได้ต้มเนาะปิ้งเอาให้มันหอม มักกินปิ้งเอาหลายกว่าเนาะ ตอนนี้ก็มืดแล้วพี่น้องเฮือนสลงก็คันค่ำมาแล้วก็ บ่เห็นหุ่งเลยทั้งเทิงเฮือนใหญ่แล้วก็เทิงเฮือนไผ่นี่ก็ มืด เทิงเฮือนก็ไผ่ดอกเดียวเทิงลุ่มก็ไผ่ดอกเดียวมันก็เลยมืดๆแน่เนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆถ้าแนมบ่เห็นก็ได้ สลงก็ปิ้งได้โดนเติบแล้วดอกคือสิสุกแหละ หน้าตาปิ้งมะเขือสลงก็ได้ ฮ้อนๆ ตัวอ่อนก็อ่อนเลย ยังบ่ทันสุกสำนะ ปะไว้ให้เพิ่นสุกเนาะพี่น้อง สุกแล้วก็จังสิมาต้มหอย หอยของเฮาพี่น้องล้างแล้วเรียบร้อยแต่ยังบ่ทันได้ต้มเนาะถ้าอันมะเขือเฮาสุกแล้วเฮาสิเอาไปต้ม แม่ไปคุยตั้งแต่เมื่อวานนี่บ่หรือมื้อซืนนี่ประมาณนี้แหละแต่สลงบ่ได้ไปนำเพิ่น <laughs> มะเขือของสาวหลงก็สุกแล้วพี่น้อง ส่วนหมักเผ็ดเราก็สิเอาเป็นหมักเผ็ด ปิ้งเนาะให้มัน หอมเข้ากัน ตักออกอีกแหละนะหมักเผ็ดนี่พี่น้อง แม่สาวหลงเรากินเผ็ดบ่ได้ ถ้ามันบ่เผ็ดจังสิใส่ตึง จิกกาบมันออกพี่น้อง เอาแต่ทางในมัน ฮ้อนร้อนจริงๆ โอ้ย โอ้ย ใครในตกใส่ถ้วย พอสลงมากแท้ๆได้เนี่ยมะเขือนี่ หากเพิ่นก็สิบ่ได้กินนำดอกมื้อนี้เพิ่น เขามานะ มาพี่จังก็ มาดุดดิน แม่นเราแปลงหนองแล้วบ่ เห็นถือเป็ดออกไปนาไปนา โอ้ย คือมักหลุดแท้ โอ้เห็ดน้ำเปล่าน้ำฮ้อนฮ้อน มะเขือนี่ก็ซื้ออัน ห้าพันกีบ ยี่สิบบาท มันอยากแข็งมันเลยแกะยากเนาะ ตัวใดอันอ่อนก็แกะสบาย ฮ้อนเด้ ตำถ่าเพิ่นเนาะพี่น้องตำถ่าหัวหอยสุก ไปดองมื้อนี้กะ ติดรถหัวบ่หรือมันแตกนี่แหละ เกือบตาย เกือบหลดลงสะคอง เกือบบ่แม่นสาวหลง ว้าวหัวใจจนบ่ได้หยุดนะโต ตกใจแฮงๆมันหลายคนเนาะ ใครแน่ ซวยสำนันพี่น้องใครแน่บ่มีไผเป็นหยัง ถือว่าโชคดีไป ผัดเคาะผัดเค็น มีแห้งจ้อยๆต้มแล้วจิ้มแล้วไปเทียบห้อยแล้วท่านผู้ชมล้างแล้วเรียบร้อย ส่วนผักนี่ก็มีแต่ผักบัวนี่แหละ ปิ้งเอาผักบัวก็ได้ ให้มันหอม เอาหัวหอยลงเลย หัวหอยนี่เขาใส่ลายมันก็บ่แซ่บเนาะพี่น้อง เครื่องปรุงเขาก็บ่ได้มีหยังหลวงหลายดอก น้ำปลาก็เบิด ใส่น้ำปลาแดกเอา ใส่ลายมันสิเค็มเนาะ ใส่ลายแซ่บหลาย ขาดบ่ได้ก็คือข้าวคั่วเนาะพี่น้อง ใส่ลายก็บ่แซ่บแล้วข้าวคั่วนี่ เสียดายอย่างเดียวเสียดายผักหน่อยโพด เนียนมะเขือแบบบ้านๆเฮาเนาะพี่น้อง บ้านนอกบ้านนาเฮา ใส่ข้าวคั่วแล้วก็รู้สึกว่าหอมหอม หน้าตาเนียนมะเขือของสาวหลงพี่น้อง แซ่บหลายเด้อ <laughs> ตกคุณกะวิเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อบัดนี้ เอาเรือเต็มอีก
มากระปุน
ใช่
เร็ว
นี่ลงหรอก กินกับยัง
อิ่มเลยนะ
อันนั้นฮะ
โอ้มีคน ไปไม่ต้องกล้วย เออเนาะเจียวเนาะ สุมกระโด กินมาเร็ว
ห่อส้มเพิ่นกะ ห่อใบตอง หมัดบักใหญ่ บัดอัน <laughs> บัดตัวจริง ทำสองนิ้ว
โคมมันใช้ไปเห็นมาค่ะ โคมมันขาดแล้วมอดแน่ แล้วมันทอด
จะไปกินเป็ดน้ำค่ะ
อืม
ค่ะ
เนาะ
เป็ด
เอาเอา ก็เมื่อ
โมเมนต์เขานอนอยู่นะ
นี่นะ
เดี๋ยวนอนอยู่นะ
กินยังเลย
อะไรเบิ่งแล้วแม่ดงพญาเย็น
อืม
หอมดี
เบิ่งอันนี้ก็ไม่
หุ่นมันหุ่นแรกนี่ฮะ คือเป็นอะไรนี่
ไปจับแผก แผกใส่โพมแล้วก็แกะออก แกะออก
มีแต่บ้านเฮาแล้วไป
บ้านนะจ๊ะ บ้านจะหน่อย ส่งใบตอง ใบตองบักใหญ่ มาส่งสามสองนิ้ว แปะๆสะดอก
เรื่องน้ำนั่นคือน้ำอยู่
หืม
มาจกอีก อืม มันหมดดินน่ะ
บ่ได้เอาบ่วงขึ้นมา
อิ่มได้เร็ว
ยังบ่ทันอยาก
กินยังกันหน่อย
นะ
กินยังกันหน่อย
อันบ่จ้องก็บ่กิน
เออ
มันมะเขือไผกินเบิด
เบิดแล้วแซ่บ
เอากินมาอื่นเอาซะ
มันได้ยังในตู้
ไปแล้วเอามากินหรอก
ตานี่แหละกิน
ห่อใบตอง
เอาสิอิ่มก็ปุ่นแล้วเนี่ย
สาวลงกาได้กินข้าวอิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชมก็ได้ลงมาจบคลิปอยู่ตารางเพราะว่าอยู่เทิงสารวนเสียงดังเพิ่นเพิ่นพากันเบิ่งหนังอยู่เนาะ สำหรับคลิปนี้สาวลงกาขอจบไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลงบ้านนาในเด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะเพราะว่ามันมืด ค่ำเลย กะบ่ฮู้ว่าสลงสิอัพได้หรือบ่มื้อนี้เพราะว่าสัญญาณมันช้าปกติสลง อัพกลางเว็นออกไปอัพอยู่นาพู้น มื้อนี้คือสิบ่ได้ไปดอกเพราะว่ามันค่ำมันดึกเลยกะย้านคือกัน ไปก็ไปผู้เดียว พ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้อง บ๊ายบาย